สวัสดีเพื่อนๆชาว Stone Age ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ Snow Channel ครับผม วันนี้คลิปนี้เราก็จะมารีวิว กันถึงระบบฟาร์มไดโนเสาร์นะครับ และก็ระบบถ้ำมายานะครับ ระบบฟาร์มไดโนเสาร์นะครับ จะประกอบ ไปด้วยอะไรบ้างนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ฟาร์มไดโนเสาร์ครับ นะครับ ระบบฟาร์มไดโนเสาร์เข้ามาก็จะเป็น map นี้นะครับ ก็มี คนยืน อยู่คนนะครับ แล้วก็มีไดโนเสาร์ของผม หมีเจ้าฮอร์โมสนะครับ นอนเตะจุยกับ นอก้อนนะครับ ก็คือผม ได้ฝึกความภักดีไปแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้ เริ่มแรกเลยนะครับ ตรงป้ายที่มีป้ายหินนะครับ ลุง คนนี้โบกไม้โบกมือมีบ่อน้ำนี่ก็คือ ระบบนะครับ ความภักดีนะครับ เพิ่มความภักดีนะครับ ความภักดีคือตรงไหนนะครับ เราไปดูกันนะครับ ตัวนี้ นะความภักดีก็คือค่าความภักดีเนี่ยจะเอาไว้ใช้กับ พวกไดโนเสาร์นะครับ ในเวลาที่เราลง map หรือลงต่อสู้นะครับ ตาม dungeon หรือ ลงพวก ต่อสู้ใน arena นะครับ ค่านี้จำเป็นมากนะครับ เพราะว่า ถ้าค่านี้สูงนะครับไดโนเสาร์เราก็จะ ร่วมมือกันดีนะครับ สมมุติว่าบางตัวที่มีท่าหมู่เนี่ย มันก็สามารถใช้ท่าหมู่ นะครับ ได้บ่อยนะครับ กดนี้ไปก่อนนะครับ กดลานทุ่งโอเค นะครับ ค่าตัวนี้ก็จะเต็มที่120นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ก็แนะนำมากถ้าตัวไหนที่เพื่อนๆเอาไดโนเสาร์ออกไปใช้เยอะๆเนี่ย ค่า ความภักดีมันจะค่อยๆน้อยลงนะครับ ถ้าอยากจะให้มันเพิ่มเราก็กลับมาที่ตรงนี้นะครับ การที่จะเอาไดโนเสาร์เข้ามา สู่ ฝึกความภักดีนะครับ กดที่ป้ายหินนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะมีค่า ตัวเนี้ยมาเห็นไหมครับ หมายความว่า ไดโนเสาร์ที่รูปหัวใจเนี่ยค่าความภักดีมันเท่าไหร่นะครับ มากหรือน้อยนะครับ ถ้าตัวไหนน้อยเราก็กดเข้าไปอย่างเต่าผมเนี่ยน้อยนะครับ1ตัว2ตัวนะครับ แล้วกดปล่อยลานทุ่งครับ ตัวนี้มันก็จะวิ่งไปวนไปวนมานะครับ ถึงจนครบ เวลาของมันนะครับ ไอตัวเนี้ยมันก็ จะเพิ่มค่าหัวใจให้นะครับ ค่าความภักดีเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูอีกระบบหนึ่งครับผม ซ้ายสุดนะครับ ระบบฝึกฝนนะครับ ก็จะมีแท่นหุ่นฟางนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของแมปนะครับ ฝึกฝนก็คือ เราสามารถเอาไดโนเสาร์นะครับ เข้าไปฝึกเพื่อเก็บเลเวล EXP นะครับ วิธีการเอาไดโนเสาร์เข้าฝึกก็กดที่แท่นหุ่นนะครับปึ๊บ ตอนนี้พี่เพื่อนๆก็กดที่ไดโนเสาร์ที่จะเข้าไปฝึกนะครับ อย่างผมจะเอาตัว ลิงนะครับ แล้วก็หมาป่าครับ ลิงไปก่อนนะครับ แล้วกดไปปึ๊บ เสร็จแล้วมันก็จะมีไม่ให้เลือกหุ่นฟางนะครับ แล้วก็ มันจะมีแส้นะครับ แส้ตัวนี้ได้มาจาก ตามแมปต่างๆนะครับ แส้ C นะครับ ก็จะได้ค่า XP 10,000 นะครับ แส้ B ก็จะได้ 20,000 นะครับ ยิ่ง A นี่จะอาจจะหายากหน่อย อาจแรกๆอาจจะได้เป็น B เป็น C นะครับ ก็กดใช้นะครับ ค่าฝึกฝน 5,000 ครับ เสร็จแล้วลิงผมก็จะรำไทเก๊กนะครับ ตีหุ่นฟางไปเรื่อยๆกินกล้วยไป รำไทเก๊กไปร้องเพลงไปนะครับ แล้ว หวด ตีฉาบได้ด้วยครับลิงครับโอเค ถ้าเพื่อนๆผ่านไปแล้วนะครับนะตามเลเวลนะครับ มันก็จะได้ monster ที่สามารถเอามาฝึกเนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่2หุ่นอีกตัวหนึ่งปึ๊บ กดนะครับ ผมเอาบาอุสลงไปโอเค ครับ กดแต้มกัน 10,000 ฝึกฝน 5,000 เห็นไหมครับ ผมจะเอาตัวบาอุสเนี่ยเข้ามาฝึก เก็บเลเวลได้แล้วอ๋อมีเป่าแต่ชักธงลบครับบาอุสนะครับ นี่คือระบบของระบบฝึกฝนครับ ตัวนี้ก็คือสมมุติว่า monster เราเยอะแล้วเราไม่รู้จะเอาไอ้นั่นไปไหนนะครับ ก็เอา monster มาฝึกตรงนี้ได้นะครับ ยิ่งแส้เยอะนะครับ ค่า EXP ก็เยอะตามนะครับ มันก็จะตีของมันเนี้ยไปเรื่อยจนครบเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็มากดตอบรับมันจะได้ EXP ตาม ที่กำหนดของเราคือแส้เอาลิงตีฉาบอีกแล้วเอาครับ เอาให้เพลินไปเลยครับ2ตัวอันนี้ก็เรียกพวกใหญ่ ลิงก็ลำไทเก๊กตีฉาบเอาครับ โอเค ข้ามไปในโหมดต่อไปนะครับ ตรงกลางนะครับ ฝึกอบรมกับสำรวจนะครับผม ส่วนสำรวจเนี่ยนะครับ ก็จะมี อยู่กันตอนนี้ผมได้มา2อันนะครับ หมด สำรวจนะครับ แล้วผมก็กดเข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเสร็จแล้วมันจะมีพื้นที่สำรวจนะครับ พื้นที่สำรวจเนี่ยจะขึ้น มาตั้งแต่เลเวล1นะครับเลเวล10นะครับเลเวล25เลเวล35นะครับยิ่งมากก็ยิ่งของก็ยิ่งดีขึ้นนะครับแล้วเราตรวจสอบรางวัลสมมุติว่าเราอยากได้ หิน เล็กหินใหญ่นะครับตอนนี้จะมีหินเล็กกับหินกลางนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะลง map 25นะครับ ปึ๊บเสร็จแล้ว เราก็เลือกไดโนเสาร์นะครับลงไป4ตัว1 2 3 4นะครับ แล้วกดสำรวจครับปึ๊บ เสร็จแล้วมันก็จะให้เลือกนะครับ ว่าให้เราจะ ลง2ชั่วโมง4ชั่วโมงหรือ8ชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รีบก็ลง2ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาก็ลง4ชั่วโมงนะครับหรือว่าอาจจะไม่มีเวลาเลยลงรอบเดียวก็อาจจะลง8ชั่วโมงนะครับแต่ที่ลงมาเนี่ย4ชั่วโมงกับ8ชั่วโมงจะเป็นของที่ดีที่สุดนะครับส่วนของผู้เริ่มต้นจะได้ประมาณนี้ครับหญ้า หิน เล็กนะครับแล้วก็พวกหินเอาไปบวก ค่าพัฒนาวิวัฒนาการไดโนเสาร์นะครับตั้งแต่6ดาว4ดาวนะครับ3ดาว4ดาว5ดาว6ดาวแต่ว่าที่ผมได้สูงสุดก็คือเป็น4ดาวนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเพชรคริสตัลนะครับคราวนี้ผมสำรวจไปเลย8ชั่วโมง นะครับกดปุ๊บ ไปแล้ว4ตัวออกไปสำรวจนะครับ เสร็จแล้วมาอีกอันนึงอีก map นึง ตัวนี้ผมตัวละครจะเหลือน้อยนะครับอาจจะลงเป็นเลเวล10นะครับ เลเวล10ก็ลงไปเลย1 2นะครับ3 4ครับผมโอเคไป ตัวนี้ก็เป็นธาตุน้ำครับอีก map นี้เป็นธาตุน้ำผมก็ลง8ชั่วโมงเหมือนกันนะครับแล้วเสร็จแล้วก็กดสำรวจ นะครับและอีกโหมดหนึ่งฝั่งตรงข้ามที่มีรูปกล่องฟางอยู่นะครับโหมดนี้ผมเพิ่งเปิดมาได้นะครับ เป็นโหมดนะครับเปลี่ยนนิสัยนะครับเปลี่ยนนิสัยคืออะไรนะครับเปลี่ยนนิสัยก็คือการเอา monster ตัวนั้นๆนะครับมาเปลี่ยน ค่าพลัง อย่างเช่นเปลี่ยน ไดโนเสาร์ตัวนี้อาจจะค่า defense เยอะนะครับอาจจะเปลี่ยนจาก defense นะครับมาเป็น attack หรือเปลี่ยนจาก attack เป็นว่องไวอะไรเงี้ยครับก็คือใช้ตัวนี้กล่องรูปกล่องฟางนะครับกดตัวนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีให้เลือกไม้เรียวระดับต่างๆนะครับ เสร็จแล้ว ผมจะลองไอ้นั่นดูเพราะว่าผมเอาตัวไดโนเสาร์ออกไป ผจญภัยหมดเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้นั่นก็คือวิธีเปลี่ยนค่านิสัยก็คือกดไปที่ตัว monster นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วกดนี่กดตกลงครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีกล่องไม้เรียวที่เราได้ตาม map มาเนี่ยมันเขียนอยู่นะครับ ว่าตัวเนี้ย ระดับกลางนะครับ ฝึกได้อะไรบ้างนะครับ เนี่ยมันจะเขียนว่าฝึก บาง ใช้เวลาฝึก 240 นาทีนะครับ 120 นาทีนะครับ ระดับ B นะครับ ตัวนี้มันเป็นไดโนเสาร์เลเวลน้อยนะครับ มันก็จะ มีการฝึกอบรมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็คือพยายามเอาตัวไดโนเสาร์ที่ออกเป็นระบบ top แล้วนะครับ เข้ามาฝึกเพื่อเปลี่ยนนิสัย อย่างเช่น เราเอาโบบิส สมมุติว่าโบบิสเราเนี่ย มันอยากให้แรงนะครับ เราก็เอามาฝึกในด้านที่ damage เยอะๆให้ damage สูงๆไปเลยเงี้ยก็เปลี่ยนใช้โหมดเนี่ยครับ เปลี่ยนนิสัย เพื่อเปลี่ยนพลังจากค่า อาจจะว่าเอาป้องกันออก อยากตีแรงก็เอาป้องกันลดป้องกันไปบวก attack อย่างเดียวเลยอะไรครับ ใช้โหมดนี้ก็คือเสียค่าฝึกอบรมนะครับ 10,000 บาท โอเค ต่อไปไปโหมดอีกโหมดหนึ่งครับ โหมดทางขวามือ โหมดขุดค้นนะครับ โหมดขุดค้นก็คือเราสามารถนำเอา monster หนึ่งตัวนะครับ เข้าไปกด ขุดหาสมบัตินะครับ ก็คือขุดหาสมบัติเราต้องมี item นะครับ ก็คือมันจะมี item ที่ drop ตาม map ก็คือเป็น map นะครับ กับที่ขุดนะครับ วิธีการกดเข้าไปคือกดที่นี่แล้วเราก็กด ขุดค้นนะครับ อย่างผมมีอยู่ หนึ่งใบ ผมจะกดปุ๊บ แต่ไดโนเสาร์ผมเอาไปออกไปลบไปแล้วหมดแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ผ่านไปก็คือสำหรับเพื่อนๆที่มีไดโนเสาร์หรืออยากได้ของที่เป็นอุปกรณ์ของผู้ขี่นะครับ ใช้โหมดเนี้ยจะหาอุปกรณ์ได้ง่าย อย่างพวกชุดเกราะหมวก ขวาน หอก ธนูอะไรเงี้ยครับ ได้จากโหมดนี้ พยายามเอาเป็น monster ที่ เลเวลสูงๆนะครับ แล้วเข้ามาหาเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะหาได้ของที่ดี นะครับ เสร็จแล้ว เราจะข้ามไปดูกันถึงโหมด ไอ้ ถ้ำมายากันต่อครับ โหมดนี้ก็มีแค่นี้นะครับดูถ้ำมายากันครับ